สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับนายน้อยอีกแล้วนะครับ กับช่องนายน้อยนิวซีแลนด์ครับ ช่วงนี้นะครับนายน้อยก็ห่างหายไปสักพักนะครับ ไม่มีเวลาได้ทำคลิปเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังติดตามนายน้อยอยู่ก็พอที่จะทราบนะครับว่านายน้อยเนี่ยทำงานเกี่ยวกับการโรงแรมและการท่องเที่ยวอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับประเทศนิวซีแลนด์ก็กำลังจะเตรียมตัวเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบนะครับในเดือนสิงหาคมนี้เอง แล้วก็ช่วงนี้นะครับก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ซึ่งเป็นฤดู ski season นะครับ นักท่องเที่ยวจากออสเตรเลียก็เริ่มกันเข้ามาแล้วนะครับ อุตสาหกรรมการโรงแรมและการท่องเที่ยวช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาคึกคักนะครับ ก็เลยทำให้ช่วงนี้นะครับนายน้อยนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาได้ตัดต่อวิดีโอเลย ก็คลิปนี้นะครับนายน้อยก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าตัวนายน้อยเองเนี่ย จุดเริ่มต้นที่ทำให้นายน้อยอยากมาต่างประเทศเนี่ยมาจากอะไรนะครับ แล้วก็นายน้อยเนี่ยทำไมถึงเลือกมาเรียนสายการโรงแรมและการท่องเที่ยวนะครับ นายน้อยเนี่ยมาประเทศนิวซีแลนด์ครั้งแรกด้วยวีซ่าอะไรนะครับ เดี๋ยวนายน้อยจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ ก่อนหน้านี้นะครับนายน้อยได้ทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งนายน้อยเนี่ยได้ไปถ่ายบรรยากาศที่ฝึกงานในประเทศนิวซีแลนด์นะครับ แล้วก็เป็นที่ทำงานที่แรกของนายน้อยด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวนายจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศโรงแรมในนิวซีแลนด์เนี่ยจะแตกต่างจากเมืองไทยยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็ย้อนกลับไปตอนเด็กๆเนาะนายน้อยก็มีความใฝ่ฝันนะครับ ว่าอยากมาต่างประเทศอยากมาเที่ยวอยากมาทำงานอะไรประมาณนี้นะครับ ครอบครัวของนายน้อยเองนะครับ คุณพ่อก็ไปทำงานต่างประเทศนะครับ ส่วนญาติๆนะครับก็มีแฟนเป็นฝรั่งนะครับ ซึ่งเราเห็นคุณภาพชีวิตของเขานะครับ ดีขึ้น เราก็เลยมีแรงบันดาลใจที่จะอยากมาต่างประเทศมากขึ้นนะครับ นี่แหละครับคือแรงบันดาลใจที่ทำให้นายน้อยเนี่ยอยากมาต่างประเทศอพอนายน้อยมีแรงบันดาลใจที่จะอยากมาต่างประเทศแล้วนะครับ นายน้อยก็เลยมองหาช่องทางนะครับว่าเราจะมาต่างประเทศได้ยังไงนะครับ ตอนนั้นนะครับก็ไปปรึกษาญาติๆนะครับญาติๆก็บอกว่าให้หาแฟนฝรั่งนะครับ จะได้มาอยู่ต่างประเทศ คือเขาก็พูดง่ายนะครับ แต่ว่ามันไม่ง่ายเลยนะครับ แต่บางคนนะครับก็มีแฟนฝรั่งได้ย้ายมาอยู่ต่างประเทศ แต่สำหรับบางคนนะครับ มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ ตอนนั้นเองนายน้อยก็อยู่ม หก นะครับ มีอยู่วันหนึ่งนะครับ มีอาจารย์จากโรงเรียนการโรงแรมและการท่องเที่ยวนานาชาติ หรือว่า ไอทีม เป็นโรงเรียนที่นายน้อยเรียนสายการโรงแรมนั่นเองนะครับ ก่อนมาประเทศนิวซีแลนด์ ก็เขาก็มาแนะแนวนะครับ เขาก็ พูดเกี่ยวกับหลักสูตรของเขานะครับว่าเนี่ยสามารถไปฝึกงานต่างประเทศนู่นนั่นนี่นะครับนายน้อยก็เลย คิดว่าสาขาเนี้ยมันเหมาะกับนายน้อยนะครับก็มันคือสิ่งที่กำลังมองหาเพื่อที่จะมาต่อยอดในต่างประเทศ นะครับ ก็เลยทำให้นายน้อยตัดสินใจมาเรียนสาขานี้แล้วทำไมคิดว่าสาขานี้สามารถต่อยอดมาต่างประเทศได้ ตอนนั้นนายน้อยคิดว่า อุตสาหกรรมการโรงแรมและการท่องเที่ยวนะครับมันกำลังเติบโต มากๆเลยซึ่งประเทศไทยนะครับก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเยอะ แล้วก็รายได้หลักๆก็มาจากการท่องเที่ยวใช่ไหมครับประเทศไทยก็เลยทำให้นายน้อยมองว่า เออเนี่ยมันจะสามารถต่อยอดไปได้ไกลแล้วอีกอย่างนะครับอุตสาหกรรมการโรงแรมและการท่องเที่ยวนะครับมันไม่ได้จำกัด ว่าจะอยู่แค่เมืองไทยนะครับอุตสาหกรรมนี้นะครับมัน สามารถไปได้ทั่วโลกเลยใช่ไหมครับก็ แล้วอีกอย่างนะครับมันก็แยกออกไปเป็นหลายสาขานะครับอย่างเช่น งานในครัวงานหน้าบ้านนะครับเป็น reception เป็น reservation ก็ มันแยกออกไปได้หลายสาขานะครับก็เลยมองว่า นี่แหละครับ ที่จะทำให้เราสามารถต่อยอดได้นะครับ พอได้มาเรียนนะครับหลักสูตรที่น้อยเรียนก็เป็นหลักสูตรสองปีนะครับเป็นอนุปริญญาหรือ diploma นะครับซึ่งปีที่สองเนี่ยนายน้อยเนี่ยสามารถเลือกฝึกงานในต่างประเทศได้นั่นเองครับก็เลยทำให้ นายน้อยเนี่ยได้มีโอกาสมาต่างประเทศแล้วถามว่าทำไมถึงเลือกมาประเทศนิวซีแลนด์ ตอนนั้นนะครับนายน้อยมี list อยู่ list ที่อยากจะไปนะอยู่สองประเทศคือประเทศอเมริกาแล้วก็ประเทศออสเตรเลียนะครับแต่ว่าสองประเทศนี้ค่าใช้จ่ายนะมันสูงนะครับ นายน้อยก็เลย มาเจอประเทศนิวซีแลนด์นะครับซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยมันอยู่ในงบประมาณ ของนายน้อยนะครับก็เลยทำให้นายน้อยเลือกมาประเทศนิวซีแลนด์นะครับ แล้วถามว่าทำไมถึงเลือกมาที่เมืองควีนส์ทาวน์นะครับตอนนั้นเองก็มีอยู่สาม choice นะครับสามเมืองที่ให้เลือกนะครับ มีเมืองโอ๊กแลนด์นะครับเมืองโอ๊กแลนด์เนี่ยซึ่งเป็นเมือง ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนิวซีแลนด์นะครับก็คล้ายๆกรุงเทพบ้านเราเนาะแล้วก็เวลลิงตันนะครับเป็นเมืองหลวงแล้วก็เมืองควีนส์ทาวน์นะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นต้นของประเทศนิวซีแลนด์นะครับซึ่งนักท่องเที่ยวที่มานิวซีแลนด์นะครับจะต้องแวะมาควีนส์ทาวน์นะครับผมก็เลยคิดว่า มันตรงกับสายที่เราเรียนมาแล้วนะครับแล้วก็ เมืองท่องเที่ยวเนี่ยมันจะมีโอกาสเยอะกว่าเมืองอื่นๆนั่นเองนะครับก็เลยทำให้นายน้อยเลือกเมืองควีนส์ทาวน์ครับผม ก็ ต่อมานิวซีแลนด์ครั้งแรกเนี่ยอายุเท่าไหร่นะครับ ตอนที่นายน้อยมาฝึกงานที่ประเทศนิวซีแลนด์ครั้งแรกนะครับ นายน้อยอายุ ยี่สิบ ครับผม วีซ่าที่มาวีซ่าอะไร วีซ่าที่มานะครับ เป็นวีซ่าฝึกงานนะครับ ซึ่งเรียกว่า Student and Trainee Work Visa นั่นเองครับ ก็วีซ่านี้นะครับ อยู่ในประเทศนิวซีแลนด์ได้ถึง หก เดือนนะครับ เดี๋ยวนายน้อยจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าวีซ่าตัวเนี้ยมันมีกฎเกณฑ์ยังไงอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆรอรับชมคลิปหน้าแล้วกันเนาะ ก็ท้ายสุดนะครับ นายน้อยก็อยากจะฝากนะครับสำหรับใครที่กำลังศึกษาอยู่สายงานการโรงแรมและการท่องเที่ยว หรือใครที่กำลังทำงานด้านนี้นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับสถานการณ์โควิดนะครับ อุตสาหกรรมการโรงแรมและการท่องเที่ยวมันก็มีผลกระทบไปทั่วโลกนะครับ แต่ว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับนายน้อยเชื่อว่าอุตสาหกรรมการโรงแรมและการท่องเที่ยวนะครับ จะกลับมาเติบโตนะครับ แล้วก็จะกลับมาพร้อมกับโอกาสพร้อมกับงานที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เรียนอยู่สำหรับเพื่อนๆที่ทำงานก็เก็บสะสมประสบการณ์เนาะถ้ามีโอกาสก็รีบคว้าไว้นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับใครที่ชอบคลิปของนายน้อยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นายน้อยทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นายน้อยลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ